สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้มาพบกับครูพี่ยุ้ยอีกแล้วนะคะ เป็นคลิปที่ 10 นะคะ วิชาคณิตศาสตร์เรื่องแบบรูปร่างที่มีรูปร่างสัมพันธ์กัน นักเรียนอยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าเป็นแบบไหน เป็นรูปร่างอะไร ฉะนั้นนักเรียนก็ไปชมคลิปวิดีโอกันเลยนะคะ
แบบรูปของรูปเรขาคณิตตอนที่ 1
พลอย แม่ไปจ่ายตลาดก่อนนะลูก อีกสักประเดี๋ยวก็คงกลับ หนูอยู่บ้านกับคุณพ่อคอยจัดจาน ช้อนส้อม และแก้วน้ำที่จะใช้ในวันนี้ให้เรียบร้อยนะจ๊ะ
ค่ะ คุณแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ หนูสัญญาว่าจะจัดการให้เรียบร้อย ตามที่คุณแม่เคยสอนไว้ค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เป็นวันเกิดพลอยค่ะ เมื่อเช้าคุณพ่อคุณแม่พาพลอยไปทำบุญตักบาตรที่วัดมาค่ะ พลอยได้ตักข้าวใส่บาตรพระด้วยตัวเองด้วยล่ะค่ะ ส่วนในช่วงบ่ายนี้ คุณพ่อคุณแม่จะจัดงานวันเกิดให้พลอยได้สนุกกับเพื่อนๆค่ะ พลอยรู้สึกตื่นเต้นจังเลยค่ะ ตอนนี้พลอยกำลังจัดเรียงช้อนส้อมและแก้วน้ำอยู่ค่ะ คุณแม่มอบหน้าที่ให้พลอยช่วยเตรียมภาชนะและอุปกรณ์รับประทานอาหาร คุณแม่สอนให้พลอยนำช้อนและส้อมที่มีความยาวเท่ากัน สีเดียวกัน มาวางเรียงกันเป็นคู่ๆบนถาด แบบนี้ค่ะ
สวัสดีครับพลอยกำลังยุ่งอยู่หรือเปล่าครับ
อุ๊ย ตกใจหมดเลย ตอนนี้หนูก็ยุ่งนิดหน่อยค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อ พอดีพี่ช้อนเห็นว่างานที่พลอยกำลังทำอยู่นั้นเหมือนกับแบบรูปเลยครับ แบบรูปนี้เป็นแบบรูปของการวางช้อนส้อมครับ
แบบรูป แบบรูปคืออะไรเหรอคะ หนูไม่เข้าใจคำคำนี้เลย
ถ้าหนูสงสัยอย่างนี้ก็ดีเลยครับ เพราะพี่ช้อนจะพาหนูไปท่องโลกของแบบรูปและความสัมพันธ์เพื่อหาคำตอบในสิ่งที่หนูสงสัยนี้ยังไงล่ะครับ
แต่ว่าหนูยังทำงานไม่เสร็จเลย เดี๋ยวคุณแม่กลับมาเห็นเข้าจะดูไม่ดีนะคะ
อืม หนูไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะพี่ช้อนจะหยุดช่วงเวลานี้ไว้ให้ แล้วพี่ช้อนจะพาหนูไปตะลุยโลกแห่งแบบรูปและความสัมพันธ์กันครับ รับรองว่าดินแดนแห่งเนี้ยจะมีแต่ความรู้และสาระดีๆที่พลอยต้องสนุกและเพลิดเพลินอย่างแน่นอนครับ เอาล่ะ พร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วก็หลับตาลงแล้วไปกันเลย พลอยครับ จำตอนที่หนูนำช้อนส้อมมาวางเรียงบนถาดได้หรือเปล่าครับ หนูดูให้ดีๆนะครับ ช้อน ส้อม ช้อน ส้อม ช้อน ส้อม พลอยสังเกตอะไรไหมครับ ว่าแบบรูปของการวางช้อนส้อมนั้นเป็นยังไง
หนูวางช้อนส้อมเรียงสลับกันไปค่ะ
ถูกต้องครับพลอย แล้วถ้าพลอยวางช้อนและส้อมเรียงตามรูปแบบนี้พลอยจะวางเรียงต่อไปยังไงครับ
หนูก็จะเรียง ช้อนส้อม ช้อนส้อม แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ
ดีมากครับ พี่ว่าพลอยน่าเริ่มเข้าใจแบบรูปบ้างแล้วแหละครับ
เริ่มเข้าใจบ้างนิดหน่อยค่ะ แต่พลอยอยากให้พี่ช้อนช่วยอธิบายเพิ่มเติมให้อีกสักตัวอย่างได้ไหมคะ
ได้เสมอครับพลอย เอาล่ะครับ ถ้าอย่างนั้นเรามาดูตัวอย่างแบบรูปต่อไปกันบ้างนะครับ แบบรูปที่หนูเห็นอยู่นี้ ถ้าเราวางเรียงต่อไปก็จะเป็นสามเหลี่ยม วงกลม สามเหลี่ยม วงกลม แบบนี้ไปเรื่อยๆ หนูสังเกตให้ดีนะครับ จากแบบรูป รูปที่หนึ่งเป็นสามเหลี่ยม รูปที่สองเป็นวงกลม รูปที่สามเป็นสามเหลี่ยม รูปที่สี่เป็นวงกลม รูปที่ห้าเป็นสามเหลี่ยม รูปที่หกเป็นวงกลม หนูจะพบว่าเมื่อเป็นสามเหลี่ยมแล้ว รูปต่อไปต้องเป็นวงกลม
อ๋อ แบบนี้เองเหรอคะ ที่เรียกว่าแบบรูป หนูเริ่มเข้าใจมากขึ้นแล้วล่ะค่ะ
ใช่ครับพลอย จากตัวอย่างที่พี่ช้อนให้หนูดูเมื่อครู่นั้น ก็คือแบบรูปของรูปเรขาคณิตที่มีรูปร่างต่างกัน ขนาดเท่ากัน และสีเดียวกันครับ หรือเรียกได้ว่าเป็นแบบรูปของรูปเรขาคณิตที่มีความสัมพันธ์กันในลักษณะของรูปร่างนั่นเองครับ หนูอยากดูตัวอย่างอื่นๆเพิ่มเติมอีกไหมครับ
ค่ะ พี่ช้อนพอจะมีตัวอย่างอื่นๆ ให้หนูดูอีกไหมคะ
ถ้าอย่างนั้นเรามาดูตัวอย่างกันอีกสักสองตัวอย่างแล้วกันครับ จะได้ช่วยให้หนูเกิดความเข้าใจแบบรูปมากยิ่งขึ้น นี่คือแบบรูปของรูปเรขาคณิตครับ จากแบบรูป รูปที่หนึ่งเป็นรูปวงรี รูปที่สองเป็นรูปวงรี รูปที่สาม
เป็นรูปสามเหลี่ยม
รูปที่สี่เป็นรูปวงรี รูปที่ห้าเป็นรูปวงรี แล้วรูปที่หกจะเป็นรูปอะไรนะ น้องพลอยช่วยตอบหน่อยสิครับ
รูปที่ 6 เป็นรูปสามเหลี่ยมค่ะ
ใช่แล้วครับน้องพลอย เราจะพบว่า เมื่อเป็นรูปวงรีสองรูปติดกันแล้ว รูปต่อไปต้องเป็นรูปสามเหลี่ยม ดังนั้น รูปต่อไปคือรูปสามเหลี่ยมนั่นเองครับ
ตัวอย่างต่อไปครับ จากแบบรูป รูปที่หนึ่งเป็นรูปธง รูปที่สองเป็นรูปหัวใจ รูปที่สามเป็นรูปพระจันทร์เสี้ยว รูปที่สี่เป็นรูปธง รูปที่ห้าเป็นรูปหัวใจ รูปที่หกเป็นรูปพระจันทร์เสี้ยว เอ แล้วรูปต่อไปจะเป็นรูปอะไรนะ หนูจะเห็นว่าเมื่อเป็นรูปพระจันทร์เสี้ยวแล้ว รูปต่อไปต้องเป็นรูปธง ดังนั้นรูปต่อไปคือรูปธงครับ เป็นยังไงบ้างครับ จากตัวอย่างทั้งหมดที่พี่ช้อนอธิบายให้หนูฟัง น่าจะทำให้หนูเข้าใจแบบรูปที่มีความสัมพันธ์ในลักษณะของรูปร่างมากยิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะ ตอนนี้หนูเข้าใจแล้วล่ะค่ะ พี่ช้อนคะ หนูรู้สึกอยากกลับไปสร้างแบบรูป ให้กับช้อนส้อมและแก้วน้ำที่คุณแม่ให้หนูช่วยจัดเรียงสำหรับงานวันเกิดของหนูวันนี้บ้างแล้วล่ะค่ะ ดูท่าทางจะสนุกนะคะ
ดีเลยครับพลอย พลอยจะได้ฝึกพิจารณาความสัมพันธ์ของแบบรูปนะครับ เอาล่ะครับ พี่ช้อนจะพาพลอยกลับไปที่บ้านแล้วนะ พร้อมนะครับ 5 4 3 2 ไปกันเลย
อุ๊ย ยังกับฝันไปเลยนะเรา จริงสิ เรามาลองจัดเรียงช้อนส้อมและแก้วน้ำให้เป็นแบบรูปดีกว่า นี่ไง เสร็จแล้ว ยอดเยี่ยมไปเลย ดูดูแล้วก็สวยดีเหมือนกันนะ สงสัยคุณแม่จะกลับมาแล้ว พลอยขอตัวไปเปิดประตูให้คุณแม่ก่อนนะคะเพื่อนๆ คุณแม่ต้องภูมิใจในตัวพลอยแน่ๆ ที่พลอยตั้งใจทำงานจนเสร็จเรียบร้อย และรวดเร็ว นี่เป็นเพราะเราได้เรียนรู้เรื่องแบบรูปนั่นเองค่ะ
พลอยเขาฝึกฝนจนคล่องแล้วนะครับ และน้องๆล่ะครับ อยากลองฝึกบ้างไหม ตอนนี้พี่ช้อนมีเกมสนุกๆมาส่งท้ายให้น้องๆได้ร่วมสนุกกันนะครับ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอน เพราะเราคู่กัน
น้องๆมาใช้ความรู้เรื่องแบบรูปและความสัมพันธ์เพื่อเลือกรูปให้ตรงกับความสัมพันธ์ต่อไปนี้กันนะครับ เลือกรูปให้ตรงกับความสัมพันธ์ที่กำหนดให้ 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 เลือกรูปให้ตรงกับความสัมพันธ์ที่กำหนดให้
เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆ ตอนนี้เราก็เข้าใจแบบรูปที่มีความสัมพันธ์กันในลักษณะของรูปร่างกันแล้วนะครับ ในครั้งต่อไปเราจะมาทำความรู้จักกับแบบรูปที่มีความสัมพันธ์กันในลักษณะของขนาดและสีกันบ้างนะครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับน้องๆ สวัสดีครับ
เป็นยังไงคะไปชมคลิปวิดีโอแล้วเรื่องแบบรูปร่างที่มีรูปร่างสัมพันธ์กัน นักเรียนรู้ใช่ไหมคะเป็นแบบไหน อย่างเช่น แบบสี่เหลี่ยม แบบวงกลม แบบสามเหลี่ยม แบบครึ่งวงกลม แบบวงรี เมื่อนักเรียนรู้แล้ว นักเรียนเข้าใจแล้ว นักเรียนชมคลิปวิดีโอแล้ว นักเรียนก็ไปทำแบบฝึกหัดท้ายบทเลยนะคะ เล่ม2นะคะ คณิตศาสตร์เล่ม2หน้า1ถึงหน้า9ค่ะ คุณครูรอตรวจอยู่นะคะ ให้นักเรียนส่งมาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ